คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจ๊จะขอพาคุณผู้ชมมาที่กองถ่ายละครเรื่องร้อยเล่ห์มารยาโดยฉากที่จะถ่ายทำกันในวันนี้เป็นฉากที่เบลล่าจะต้องเข้ามากอดกับลุยส์สกอตอย่างเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันโดยงานนี้จะมีโป๊ปยืนมองอย่างเข้าอกเข้าใจอยู่ทางด้านหลัง
ดูแม็กมองไง แสดงความเป็นเจ้าของอีก
แอะโทษนะคะ อันนี้คืออาการของคนที่เข้าใจหรือว่าไม่พอใจกันแน่คะเนี่ย คุณผู้ชมคะฉากต่อไปเป็นฉากที่เบลล่าจะต้องโดนวาวากระแทกจนล้มหลุดกล้องลงไปโดยงานนี้ทางทีมงานก็ได้เตรียมเบาะมารองรับตัวเบลล่าเอาไว้แล้ว ตายตาย ขนาดล้มลงไปยังต้องโพสท่าสวยด้วยละเนี่ย แอะโทษนะคะเบลล่าวันนี้มาถ่ายละครค่ะไม่ได้มาถ่ายแบบ คุณผู้ชมคะฉากต่อไปเป็นฉากที่เบลล่าจะต้องตกหน้าผา ซึ่งงานนี้ทางทีมงานได้เตรียมดูแลในเรื่องของความปลอดภัยไว้เป็นอย่างดี
พอแล้ว
ไม่เป็นไรนะ
นิดหน่อยฆ่าเชื้อ
แต่ก็ไม่วายที่จะต้องมีแผลเกิดขึ้น โธ่ เป็นนางเอกใครว่าสบาย
เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บมันหมดกัดนิดเดียว
คุณผู้ชมคะและอย่างที่เห็นกันตั้งแต่ต้นจนจบเรื่องแล้วว่าละครดราม่าร้อยเล่ห์มารยาเรื่องนี้นั้นช่างแสนจะบีบหัวใจและสร้างความตึงเครียดให้กับคนดูเหลือเกิน แต่ใครจะรู้บ้างว่าเบื้องหลังการถ่ายทำนั้นก็สร้างความเครียดให้กับนักแสดงแต่ละคนไม่น้อยเลยทีเดียว
พี่ว่านี่มันทำบุญแล้วแหละ
นี่คือกฐินผ้าป่า มีไม่ได้มีคุณสมบัติ ดีดีร้อน โอ้ยยังไม่เยอะ
เอามา
ยังอยากรักษาหลังไว้เล่นกอล์ฟไหมคะ
ไม่แน่ถ้าหากว่าเอมรีบแต่งขึ้นมา ถ้าหากว่าเอมแต่งงาน ยังไง ดูผีดูผี
ตกลงพี่มีนเป็นห่วงเอมหรือเป็นห่วงลูกกันแน่คะ
แอะ
แล้วเหมือนคิดได้ก็เล่นมุกนี้ อยากฟังเสียงพัฒนาการของลูกก็อยากฟังเสียงขนมพัฒนาการ
เสียงพัฒนาการนี่ เหมือนเสียงศรีนครินทร์ป่ะคะ
คือ
ขอโทษทีฉันมันร้องกองแกงฉันมันร้องงองแงงงงงงงในชีวิตเธอ
เอ๊ะเอ๊ะ
บอกให้หน่อย
โอ้โอ้
ไม่มีแล้ว น่าจะตายของคนก็เลย
เหนื่อยมาก
โอ้ยตายตาย
4 3 2
คุณพระช่วย เครียดกว่านี้ไม่มีแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
อารมณ์ดีเพราะมีความสุข ไม่มีทุกข์จะให้ไม่สุขได้อย่างไร
โอ้ยสุดแรงจะร้อน
มันก็ดี